สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราปลาทูกันนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูทำง่ายงบน้อย รสชาติก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับ ผัดเผ็ดๆใบกะเพราหอมๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ไข่ดาวสักฟองอร่อยสุดๆครับ ตอนนี้ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลยครับ ส่วนผสมก็จะมีปลาทูนึ่งครับ ใบกะเพราครับ กระเทียม พริกสด พริกแห้ง ตำหยาบๆนะครับ หรือจะตำรวมกันก็ได้นะครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย เรามาเริ่มที่ทอดปลาทูกันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันครับ พอน้ำมันร้อนก็ใส่ปลาทูเลยครับ ใช้ไฟกลางๆค่อนไปแรงเลยนะครับ เพราะเราต้องการให้ปลาทูกรอบนอกนุ่มในนะครับ พอเหลืองดีแล้วก็ตักพักให้เย็นนะครับ เราจะไปแกะเอาแต่เนื้อกันนะครับ อันนี้เนื้อปลาทูที่เราแกะเสร็จแล้วนะครับ เตรียมจะผัดครับ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมนะครับ พริกสดครับ พริกแห้งครับ ผัดให้มีกลิ่นฉุนกลิ่นหอมนะครับ พอพริกกระเทียมเราหอมก็ปรุงรสเลยครับซีอิ๊วขาว ซอสหอยครับ น้ำตาลทรายครับ ให้เราเติมน้ำลงไปหน่อยนะครับ ก็ชิมรสเลยนะครับ พอเราชิมรสได้ที่แล้วตอนนี้ให้เราเร่งเป็นไฟแรงเลยนะครับ แล้วก็ใส่ปลาทูลงไปครับ ช่วงนี้ใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟแรงแล้วก็ใช้เวลาสั้นๆนะครับ ตามด้วยกะเพราเลยครับ แล้วก็ให้เราปิดแก๊สเลยนะครับ แล้วก็ ปิดฝาไว้ครับ นับหนึ่งถึงสิบอะครับ ครับ เปิดฝาครับ ที่ให้ปิดฝาเพราะว่าใบกะเพราเราจะได้ไม่ดำนะครับ ผัดกะเพราปลาทูครับ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมเสิร์ฟกันเลยครับ สำรับเสร็จเรียบร้อย แม่เมืองกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ อืม ปลาทูคือเต็มถ้วยเต็มจานแท้เฮ็ดหยังเนี่ย
กะเพราปลาทูครับผม
<coughs> กะเพราปลาทู
ผัดกะเพราปลาทูไข่ดาววันนี้
อืม แปลกไปอีกแบบ
อืมกะเพราปลาทู
กินแต่ปลากะเพรากุ้งหมึกกะเพราไก่กะเพราหมู
เออมาถึงกะเพราปลาทูแล้วครับตอนนี้
อ่า มากะเพราปลาทูแล้วค่ะ
อืม
ลองชิมมันก่อน
จี๊ดจ๊าดนะวันนี้เตือนไว้ก่อน
ต้องผ่านการชิมก่อน มาค่ะพี่น้องมาลองชิมนำกันค่ะ ผัดกะเพราปลาทูว่าซั่นค่ะ
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ
อื้อหือ
กะเพราปลาทูเผ็ดจี๊ดจ๊าด
เผ็ดจี๊ดจ๊าดพะนะ
อือหือปลาทูนุ่มๆมันๆนักชิมอีก
อื้อหือ ผ่านการชิมก่อนด้วย
ทำแล้วต้องมาผ่านการชิมอีก
อื้อหือ
เป็นยังไง
จี๊ดจ๊าดจริง
อือหือ
ปลาทูนุ่ม เผ็ด
อืม
หอม
อืม
กลมกล่อมมากจี๊ดจ๊าดมาก
อืม
เมนูนี้
อ่าป้าลาว
อืม
ไอ้ยะ
อืม โอ้เจริญอาหาร
รอช้าอยู่ใหญ่
มา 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 มา
มามาหิวแล้ววันนี้ง่ายๆ
โอ้ ง่ายๆว่าซั่น มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ
วันนี้ง่ายๆ
ผัดกะเพราปลาทูไข่ดาว
อืมกะเพราฉ่ำๆเผ็ด
ป๊าด เนื้อนุ่มนุ่ม เผ็ดจี๊ดจ๊าด
ๆอืม
กลมกล่อมมาก
thank you เฝ้ากินเฝ้าแล้ววันนี้
โอ้เฝ้ากินเฝ้าแล้วเฝ้ากินเฝ้า
เพราะว่ามันเผ็ด
โอ้ เนี่ยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ
ว่ามันเผ็ดครับมันเผ็ด
อืม
ไข่ดาวด้วยครับผม
เข้าใจเฮ็ดเนาะโอ้ไข่ดาวลูกไหนเนี่ย เอาไป
Thank you.
ผัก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  Thank you
จะรอช้าอยู่ใยมาค่ะ จวดจวดค่ะ
ลุย
ไปลุยลุย
ตักกินแบบเผ็ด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 
อืม
ให้มันโล่งให้มัน
โล่งวะเลยเอาวะ
อืม
โล่งจริงอร่อย จี๊ดจ๊าดมาก
อืม
อือหือ
ทำง่ายมาก
โอ้นี่แค่เจอเข้าไปแค่
อืม
ไม่กี่คำ
ทั้งพริกสดพริกแห้ง
อ๋อถึงว่ามันหอม อือหือ
แกะมาเสร็จไม่ต้องแกะตัวอย่างเดียว
ตัวอย่างเดียวเลย ไอ้ยะ ไข่ดาวน่ากินมาก
ยังไงไข่ดาว
อือหือพี่น้อง
ไข่ขาวกรอบ
อืม กรอบนอกยางมะตูมข้างใน
อือหือ
กลบความเผ็ดนะเนี่ยแก้เผ็ด อือหือ
เป๊ปซี่ไหมเป๊ปซี่เป๊ปซี่เย็นเย็
อือหือ thank you กินเผ็ดๆก็ต้องกลบด้วยน้ำอัดลม
น ใช่แล้ว เข้ากันเป๊ปซี่เย็นเย็น
อืม เข้าใจเห็ดเนาะ
อืม
ผัดกะเพราเผ็ดๆร้อนๆกับข้าวสวยร้อนๆตามด้วย
อืม
เครื่องดื่มเย็นๆบ้า
อืม
เขาเรียกว่าเมนูที่ว่าคิดไม่ออก
คู่คนไทยจริง
อืม
ผัดกะเพรา
เมนูที่มืดๆตื้อๆขึ้นมาไม่รู้จะกินอะไร
อืมผัดกะเพรา
อืมกะเพรา
ราดข้าว เติมนะครับเติมนะครับ
โอ้เจริญอาหารนะเนี่ย
โอ้เจริญอาหารครับ
แซ่บๆจี๊ดจ๊าดเนี่ยโอ้โห
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืม โอ้จัดไปจัดไป ถ้วยใหญ่ๆอ่ะจัดจัดไปเลย
แมงเกลียว
แซ่บมากเลย อืม
กลมกล่อมกำลังดี
ใช่
อิ่มสะใจมากมื้อเนี่ย <coughs> สะใจมากจริงๆเลย
โอ้ เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืม มันอร่อยมาก ยิ่งเผ็ดยิ่งเจริญอาหารค่ะ
อืม อืม
แซ่บอีหลี อืม น้ำหูน้ำตาไหลเลย ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดถูกใจให้นำด้วยค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันยอง